โอ้โหเจ้านกแต้แวดนะ หากินอยู่ในคลองเนี่ย สวยงามเลยนะหลายตัวเลยฮะเนี่ย เห็นไหมน่ารักซะด้วย นี่แหละธรรมชาติสวยงามฮะ โอ้โหพี่น้องดูฮะนกปากห่างดูสิ ปากใหญ่มาก นะเนี่ย ซูมไกลๆยังเห็นชัดเลยนะโน่นฮะ อีกตัวหนึ่ง เนี่ยดูปากเขาใหญ่ปากใหญ่หนา คือพวกนี้จะขบพวกหอยได้ดีนะ หอยเชอรี่นี่ ใครที่มีหอยเชอรี่นี่เจอเจ้าพวกนี้เนี่ย เสร็จหมดฮะเนี่ยโอ้โห เนี่ยวันนี้ก็ เดินออกกำลังกายแล้วก็มาชมธรรมชาติอ่ะเราสังเกตเห็นนกเล็กๆเห็นไหมอยู่ข้างล่าง นะ เจ้านก น่าจะเป็นนกแต้แวดฮะ เปรียบเทียบกันแบบโหแบบมันหลายเท่ามากเลย <laughs> เป็น10 เท่าเลยฮะเนี่ย นี่ฮะนี่ เจ้านกแต้แวดหรือว่านกต้อยตีวิด เขาก็หากินในคลองเหมือนกัน นี่ความสวยงามของธรรมชาติฮะในคลองแบบนี้ น้าเล็กก็เก็บเอามาฝากกันนะ ได้ชมนกชมอะไรโอ้โห สวยงามฮะ อ่ะโน่นโน่นบินไปแล้ว โน่น นี่ ความสวยงามในธรรมชาติ นี่นี่นะตรงนี้ก็มีฮะนั่นนะ น้ำเริ่มลดแล้ว ปลาก็ เริ่มมีฮะ นกที่หากิน ตามริมคลองแบบนี้นะก็สบายละจับปลาง่าย เนี่ยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ